แรงเทียบเลย
รถมาเอาของ
ดูเนี่ย ไปปลาเตะบอลค่ะ
ป้ายฟ้านะคะลูกค้า
ชาวตะกี้
ใครเอาลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ
เออ เออ ประเทศญี่ปุ่นอ่ะประเทศญี่ปุ่น
อ่ะ วันนี้หนูมาเปิดคือตอนนี้ในร้านนะคะมีหลายป้ายมากเลยลูกค้าอยากดูงานรีวิวป้ายไหน <coughs> ก็แจ้งนะคะพยายามจะรีวิวให้ดูทุกป้ายเพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นเนาะว่ามันประมาณไหน ตัวนี้ป้ายนี้เพิ่งเข้ามาไม่ถึงอาทิตย์นี้เลยนะคะป้ายสีฟ้าเดี๋ยวก่อนนี้นะคะ
มันกระตุกกระตุกอ่ะพี่
กระตุกเหรอ
ฮะ โอ้สวย
ใครรับบอกนะคะลูกค้าลูกรีวิวส่งฟรีให้เหมือนเดิมเนาะ
โอ้สวยนะเนี่ย ตามมันที่เยอะ
ป้ายเนี้ยเพิ่งมาเลยนะคะลูกค้าป้ายใหม่น้องน่ารักมาก
โอ้ยพี่ยามันให้สวยเลยไม่เคยเจอ
น้องน่ารักมาก
ดูดิน่ารัก
กั๊กใช่จะบอกว่ามีทั้งกั๊กทั้งแขนยาวนะคะมีทั้งงานสามมิติแล้วก็งานทอนะคะลูกค้า งานผ้าใหม่เลยผ้าใหม่มากๆเลย
เคลียร์คลองหมดเลย ใส่ความเคลียร์คลองหมดเลย
ผ้าใหม่มากๆเลย ลูกค้าใครจะรับบอกนะคะใครจะรับบอกวันนี้มาโชว์งานให้ดูก่อนตัวนี้เป็นป้ายสีฟ้านะคะน้องน่ารักมาก
นี่งานปักน่ารักน่ารักเลย
นี่เป็นป้ายสีฟ้า อยากได้ป้ายไหนก็บอกนะคะลูกค้าใครรับเยอะก็แจ้งน้องนะน้องทำราคาส่งให้นะคะ เอาไปขายก่อนรวยก่อน
ได้
งานสตอรี่เรื่องราวต่างๆก็มีตัวนี้เป็นสามมิติเป็นพวกแบบ
ไม่ขายค่อยรวยที่หลัง
อะไรอะฮาวายนะคะเป็น สับปะรดโหกว่าจะนึกชื่อออก ตัวนี้น่ารักมากเล่นไฟสวย น้องสับปะรดนี่นะคะลูกค้าน่ารัก นะคะมีเดรสด้วยทรงเดรสนะคะน่ารัก ใส่เป็นมินิเดรส แซนตี้แซนต้าแม่ plus size นะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดนะคะ เล็กใหญ่มีหมดเลยแต่ใหม่นะเนี่ย
ไม่
ลูกค้าปีเนี้ย
หอมด้วย
คือจะบอกว่างานใหม่ๆทั้งนั้นเลยทุกป้ายที่มีอ่ะ
หายากนะเนี่ย
งานใหม่มากน่ารัก
นี่ดูดิใหม่
กั๊กน่ารักมากแต่ผ้าใหม่นะ
ใช่หาไม่มากหอมด้วย
ผ้าใหม่ ที่สูดกลิ่นแล้วหรอ
ดมกินก็รู้พี่ ดูดิ
แต่จะออกอะไรลูกค้าต้องลุ้นเลยตัวนี้ทรงขอบเก๋อ๋อซาร่าคือหมายถึงว่าทรงของซาร่า
นี่ โอ้โห สวยโคตรสวย
ดูสิว่ามันเป็นกระดาษ
พ่อ พอปะเนี่ย
อย่าเก็บไว้ให้ข้า
โอ้โหน่ารัก
เก็บไว้ให้ข้าก่อน
ติดกระดุมมาติดกระดุมมา
ข้าจะใส่แต่ข้าจะโชว์ซาร่าก่อน ซาร่าน่ารักมากทรงขอบลูกค้าน่ารักตัวนี้ในช็อปต้องมี 2,000
นี่เราดูไปพร้อมกันลุ้นไปพร้อมกัน
เฮ้ย ลูกค้าตัวรีวิวหนูส่งฟรีนะใครชอบอะไรก็แจ้งได้เลยนะคะป้ายมีเยอะมากๆเสียเวลาติดกระดุมแล้วแหละ นะคะ
โอเค
ป้ายห้อยในนี้เยอะเนาะ
เรียบร้อยติดเยอะป่ะ
นี่น้องน่ารักมากลายนี้ไม่ค่อยเห็นนะมีขอบตก
ติดเยอะติดเนี่ย
ตัวนี้ทอค่ะทอน้องหมี
น่ารักมาก
ทอน้องหมี
เฮ้ยน่ารักมาก
ตัวนี้มีไฟลูกค้า
มีไฟ ตามตะคอก
นะตัวไหนมีไฟบางทีมันมีถ่านอยู่แล้วหรือไม่มีอ่ะลูกค้าลองต้องไอ้นี่เอา
ลูกค้าเอาไปใส่ดินี่
ส่งฟรีนะคะลูกรีวิวส่งฟรี
ลูกค้าเอาไปใส่นี่
ส่งทั้งคอมเมนต์ให้เราด้วยนะ
ดูกระดิ่งหัว
กระดิ่งอันนี้ทอน้องหมีนะคะ เป็นน้องหมีเป็นทอทั้งเนี่ยทั้งหน้าเลย
ใส่หุ่น
น้องหมีน่ารักมาก
มันใส่หุ่นไม่ได้ ใส่แล้วมันก็เต็ม
นกน้อยอุไรพรเอาไปก่อน ถ้าเห็นอีกแล้วมาอีกแล้ว น่ารักมาก
มีประมาณกี่ตัวครับ
ประมาณ100ตัวนะคะกระสอบหนึ่งนะคะรับเยอะลดเยอะวันนี้มีโค้ดลดด้วย 200นะคะ
โหน่ารักมากดูดิไม่คลิปเลย เนี่ย ปลายเยอะมากวันนี้วันเดียวนะ
วันนี้มีโค้ดลดด้วยนะลูกค้า200เนี่ยลูกค้าต้องแจ้งแอดมินในเพจในข้อความด้วยนะคะ
ลด 200
ลด200ไม่จำกัดจำนวนนะวันนี้นะ
ปักสมาธิเยอะมากดูดิ
เยอะมากกระสอบหนึ่งประมาณ100 ตัวนะคะลูกค้า
ดู สวยมาก ดูจากใจสวยจริงด้วย
กระสอบนี้สวยมาก ออกแบบเขียว
ไม่คลิปเลยอ่ะ
ใหม่ ยังใหม่ด้วย
ดูปลายก่อนดูปลายก่อนเนี่ย
ไปป้ายอย่างนี้เยอะเนาะป้ายห้อยเนี่ยดูดิ
ปลายห้อยปลายห้อยอ่ะ ดูดิเป็นพวงพวงเลย
ป้ายห้อยอย่างเยอะเนาะ
น่ารักด้วย ดู
นะ
โอ้นุ่มๆมากดู
เนี่ยผ้ามันใหม่ว่ะส่งนี่ก็ห้อยนี่ก็ห้อยเนี่ยนี่ห้อย3 อันเลย นี่
คุณของจริงครับผม
พูดเยอะเจ็บคอ
พูดเยอะเกินตัว
<laughs> แย่งกันพูดเยอะ น้องน่ารักมากลูกค้าเลย
เนี่ยถ้าเขา เอาลูกรีวิวอ่ะคุ้มค่ามาก
ใช่ สวยเนาะ
ลูกรีวิวส่งฟรีรถว่า
คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะลูกรีวิวส่งฟรีสิจ้ารออะไรอุ้ยของดีอยู่ข้างใน อยู่ข้างนอกมองไม่เห็นหรอกลูกค้าจริงๆบางคนบอกว่าเลือกลูกสวยๆหน่อย
อะไรเขาซวยอะไร
มันไม่เห็นอ่ะ มันไม่เห็นมีงานสะอาดใช่สะอาดจริงๆนะสะอาดมากแล้วคือเขาใหม่มากนะ เขาเพิ่งมาด้วยป้ายเนี้ยเพิ่งมาเลย
คือ ใช่เพิ่ง
ใหม่เก็บใหม่เก็บ
มา2 วันเรายังไม่เปิดไม่มีเวลา
ผ้าโคตรใหม่เลยลูกค้า ใหม่มากน้องใหม่มากนี่กั๊ก
ดูดิปลายดูปลายก่อนนี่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 
ป้ายห้อยเยอะมากเลย
ปลายหอยเยอะมาก เหมือนโลกจะตกเลยนะ
พออีกแล้วแม่
โอ้ยสวยมาก
พออีกแล้วแม่ ทอเทียร่านะคะตัวนี้ ทออีกแล้วตัวนี้ทอเป็นซันต้านะคะ ทอทั้งผืนหลับเต็มตื่นด้วยเทียร่า ป้ายสีฟ้านะแม่นะใครเอาลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ
ใช่
น่ารักมาก
มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะ
ป้ายนี้ไม่เยอะลูกค้าป้ายมันมีหลายป้ายนะของเข้าเรื่อยๆนะคะของเข้าเรื่อยๆแต่เข้าทีละนิดทีละหน่อย ค่ะพี่ ค่ะพี่ อ๋อเดี๋ยวไปอ๋อแป๊บนึงโอเคใช่ ไปจอดรอในวัดก่อนแป๊บนึงได้ไหม แป๊บนึงเข้าในตรงเข้าไปอะเลี้ยวขวาเข้าไปรอในวัดก่อนแป๊บนึงได้
ของมาลงแล้ว ของใหม่มาอีกแล้ว
เดี๋ยวจะของมาอีกแล้วนะลูกค้านะ ของมาอีกแล้วนะ
นี่ สวยมากดูไม่ซิกไม่
คือ ใหม่มาก
พูดแล้วพูดอีกเนี่ย
ลูกค้าใครเอาบอกใหม่มากมากไม่ใช่ใหม่ธรรมดาใหม่มากมาก
ดูดิ
ของนี้มาใหม่มาก
สวยนะ สวยสวย
แม่อยากให้น้องเลือกเลยว่าน้องเลือกยังไงมันอยู่ข้างในเนี่ยข้างนอกดูเห็นที่ไหนพี่หยิบมาที่โผล่มาข้างในตลอดเลยนี่ทอนะคะเป็นทอ snowman
นี่เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ
เก๋ลายเก๋ด้วย
เห็นไปพร้อมกัน
ลายเก๋ใครเอาลูกรีวิวบอกนะลูกค้า
เออเก๋ๆเนี่ย
ทอมากทอน้อยพี่ต้องลุ้นเอา ไอ้สีขาวน่ารักลูกค้าตะมุตะมิ เก๋มาก
โอ้โหเก๋ๆเก๋ๆ โอ้โหสวยมากตัวนี้ปลายพอเยอะมาก
ป้ายห้อยเยอะจริงลูกค้า
นี่ก็พี่ปลายนี่ก็มี
งานโคตรเงาเลยอะงานแบบใหม่มากค่ะ นี่ลูกค้าเห็นแล้ว ถ้าเห็นงานทอ ชึบเนี่ยพี่มันอยู่ข้างในเห็นปะ คือหนูไม่ได้เห็นก่อนลูกค้าหรือว่าอะไรนะ
เราเห็นพอพร้อมๆกัน
นี่ลูกค้าทออีกแล้วนะเนี่ย
นี่
นี่ก็ทอเหมือนกันนะคะ
โอ้ดูดิแดงเทือกเลยอะ เจ็บจี๊ด
นี่ทอ snowman กับซันต้า เป็นทอนะคะลูกค้าแล้วผ้าใหม่มากๆเลย
ที่แขวนยิง
นี่ทอขึ้นมาแบบนี้คือทอข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้างานทอไม่ใช่งานสามมิติคือทอด้วยเส้นด้ายคือทอข้างในอย่างนี้ข้างในจะเป็นปมอย่างนี้นะคะอันนี้เขาเรียกงานทอ
นี่
เห็นไหมคะมันจะไม่ใช่แบบ
ปลายหอยเยอะ
ปักเย็บเป็นหมุดขึ้นมามันจะเป็นทอไม่ใช่เป็นการตัดแปะอันนั้นเรียกงานสามมิติซึ่งมันจะมีปมแต่งานทอคือหายากนะถ้าคนชอบก็คือชอบถ้าคนแบบเฉยๆก็คือเฉยๆเนาะ
ลูก โอ้โหลูกค้าสวยไหมสวยมาก มีเยอะเอาเยอะครับผม
เหมานะ
เมาเลยจ้า
ตัวนี้เหมานะ
3-4 ลูก
มาเหมาไปนะผ้าใหม่จริงๆค่ะผ้าสวยมาอีกแล้วไฟมาอีกแล้วนะ
มา4 ลูกเองพูดเรื่องจริง
ลูกค้าไปเปิดไฟเอากระดิ่งครบนะคะอะไรครบ
<laughs> ดูดิ สวยมาก
มันมีไฟตามตาต่างๆเนี่ยค่ะจะเป็นหมุดไฟ
เอาหมวกไม้โผล่มาเอามาเด็กเมื่อวาน
น่ารักมาก อะไรอ่ะ
หมวกนี้ไม่สวย
นี่ก็ไฟอีกแล้วลูกค้า
เอาหมวกไม้โผล่มา
ไฟดูดไปอ่ะ
เออมานี่ต้องหมวกไม้โผล่มา
นี่ ไฟอีกแล้วนี่นะ
เนี่ย
หลอดไฟใหม่อีกแล้วนี่ อะไรอ่ะหมดแล้วเหรอ
โอ้นาโอ
แบบ หลอดไฟอยู่ไหนวะ
ของนาโอนาโอ
ลูกค้ามีหลอดไฟนะแต่หนูไม่เห็นตัวไอ้ไฟอะมันอยู่ไหนเห็นเลย
นี่แพนด้า
ไม่ใช่ตัวสล็อต น่ารักมากคุณผู้ชายก็ใส่ได้ขายผู้ชายก็ได้ขายผู้หญิงก็ได้มีใครเอาลูกรีวิวไหมคะลูกค้าน้องน่ารักมากนะจะบอกว่าน้องตอนนี้มีประมาณเกือบ200ลูกอยากได้ป้ายไหนบอกนะคะ ขายส่งให้เลย อยากเหมาก็บอกเอ้ย
อะไรเรียอะไรต่อครับ
เนี่ย ดีอะไรต่อลูกค้าอยากดูอะไรต่อ
เรียอะไร
อยากดูอะไรต่อพี่อ้อนี่เห็นไหมจะบอกว่ามันอยู่ข้างในจริงๆนะ
นี่ไงเด้อ
น้องไม่เห็นจากข้างนอกข้างนอกไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นเลย
เนี่ยอยู่ข้างในเท่านั้นเลย นี่เดี๋ยวค่อยๆดูไป
นี่โอ้โห โอ้ด้วย
โอ้ยนี่ทอยแล้ว
มองไม่เห็นน่ะนี่มองไม่เห็นจริง
ใช่มันอยู่ข้างในจริงๆนะ
เราตาม
มันอยู่ข้างในถ้ามันแพมดูจากข้างนอกพี่เห็นแต่คือมันอยู่ข้างในจริงๆนะ
ของจริงครับผมของจริง
เพราะฉะนั้นมันมองด้วยตาข้างนอกไม่รู้จริงๆแต่ผ้าใหม่แบบโอ้ ผ้าแบบใหม่แบบใหม่ใหม่อะ
ไม่ทิปเลยอะ
นี่ก็พับเป็นตัวๆเลยนะใหม่ถวายหัว
เบอร์หนึ่งเลยอะเบอร์หนึ่งเลยอะพูดยังไงเบอร์หนึ่งเลย
เชื่อเถอะว่าใหม่มากๆแล้วป้ายห้อยอย่างเงี้ยคือเยอะมากเลยนะ
เชื่อ นี่ พูดเรื่องจริงเบอร์หนึ่งเลย
เกือบทุกตัว
พูดเจ็บคอแล้วเนี่ย
เจ็บจริง เฮ้ยโห
ไม่เอานี่
ทอเยอะนะเนี่ย
ไม่เอานี่เสียใจเลยนะเนี่ย
ดูธรรมดาข้างนอกนะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรว่ะมีเยอะเฉย
โอ้โห
โสภาของเยอะว่ะ
เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
น่าเชื่อเลย
ไม่น่าเชื่อเลยของจริง
ลูกค้าลูกเนี้ยกำไรเยอะ
นะของจริง
ใครเอาลูกนี้ดีใจด้วยนะคะใครเอาลูกนี้ดีใจด้วยนะบอกเลย
คุมเลยอ่ะคุมเลยอ่ะ
คุ้มจริง
คุมเลยอ่ะ
ใครเอาลูกนี้ดีใจด้วย
โอ้
สวยนะใหม่ด้วย
ไม่คลิปเลยอ่ะดูดิ
นอกจากทอแล้วใหม่ด้วยจ้ะ
มีไฟอ่ะไฟ
ไฟใหม่แล้ว
ไฟไม่มี
ใครอยากโดนช็อตก็มาเลย
ปักเลยนี่โอ้โหด้วย
เนี่ย
ว้า น่ารัก
นี่ก็ทอนะลูกค้าทอมากทอน้อยก็คือทอ
เอฟเนี่ย อันนั้นเดิมมีไฟด้วยสวย
มีกั๊กน่ารักมีคนตามหากั๊กล้วนอย่างนี้ด้วยนะ
เนี่ยกากเยอะนี่เลยทุกใจวัยรุ่นทีนี้
น่ารัก อันนี้น่ารักว่ะ โอ้โหทอเยอะนะเว้ย ทำเป็นเล่นไป มาจากไหนเนี่ยอยู่ข้างในหมดเลย
สวยใส
ทออยู่ข้างในหมดเลย
มีไฟเดียเองใส่นี่แปะ ใส่นี่
อยู่ข้างในหมดเลย นี่
โอ้งานปักทำไมพี่ก็เยอะ
สามมิติก็เยอะลูกค้า
งานทอก็เยอะ
เนี่ยคือพี่สังเกตนะคะถ้าเป็นงานทออ่ะ
แขก
ข้างในอ่ะจะอย่างเงี้ยมันจะเป็นด้ายที่มันยุ่ยนะคะไปเรายุ่ยเขาเรียกว่าลุงรังอย่างเงี้ยคือเป็นงานทอสามมิติที่ไม่ใช่เป็นการปักเย็บเป็นทอนะคะต้องรู้จากไหนอ่ะ
มาแล้วจ้า โอ้ดูดิ
เมื่อกี้6ล้อมา
หกล้อมาใช่
เอาไปมึงใส่นี่ใส่นี่
ใครรับลูกรีวิวบอกนะแม่นะ
ใส่ไม่ต้องแขวนใส่
อ่านบ้างยังครับเนี่ย
ใส่
อ่านบ้างนิดหน่อย
สวยมาก
กระสอบเท่าไหร่อ่านยัง
อ่านไปแล้วค่ะน่าจะเลยไปแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
อยากดูเอวยืดป้ายมงกุฎอ่านยัง
ป้ายมงกุฎเอวยืดป้ายมงกุฎหมดแล้วแม่มีคนเอาไปแล้ววันนี้เอายืดน้องเหลือแต่ป้ายฟ้านะ นี่ทอทั้งตัวสวยมาก
สวยๆค่ะ
Love you
อะไร
ไม่รู้ <laughs> สวย
สวยมากนี่น่ารักน้องเป็ด
พูด พูดไปอย่างเงี้ย
ลูกค้าใครเอาลูกรีวิวในใจมา
แต่มันสวยนะงานปักซามาที่นี่เยอะมาก
นี่เอาเปลี่ยนเอาสีแดงสู้
พอก็เยอะ นี่เอานี่ออก
สามมิติก็เยอะ
เอานี่ให้ใส่นี่
เฮ้ยของผ้าก็สอบเฮ้ย
ไอ้ลูกมีก็สวยว่ะนี่ เอาไป
เฮ้ย
จับมือใจออก
เอาหมีไว้เปลี่ยนตัวนี้เอาหมีไว้ทำไมเอาน้องหมีฉันออก
แต่ละป้ายแตกต่างกันยังไงคะ
แค่ต่างบริษัทของน้องนี่
เฉย
สวยทั้งนั้นเพราะว่าเป็นป้ายที่เราขายทุกปีนะคะลูกค้ามาดูได้เลยแต่จะบอกว่าดูได้ข้างนอกเมื่อกี้ก็ดูได้ข้างนอกคืองานปักคือนางมุดอยู่ข้างในเราไม่เห็นอยู่แล้วค่าไซส์นะคะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมด
ได้ มองไม่เห็นอยู่แล้ว
มันมองไม่เห็นมันให้ได้ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ากะเยอะนะ แต่ว่ากะทอนี่คุยเลยอ่ะดูดิ
ดูดิดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ผ้าใหม่มากอันนี้เป็นขึ้นมาเนาะเป็นแว่นตั้งขึ้นมาลูกค้า
โอ้ยอีกแล้วกะทออีกแล้ว
ได้
สวยมากดู
น้องน่ารักมากน้องน่ารักมากน้องใหม่มาก
ลูกค้าบอกแต่เราจองเอวยืดกีก้าไปแล้วพรุ่งนี้เข้าไปหา
มาจ้าแม่
จัดไปจัดไปจัดไป
ลูกค้าวันนี้มีโปรนะใครอยากได้อะไรนะคะใช้โปรไปเลย200อ่ะ
โปรวันนี้วันเดียว พรุ่งนี้ไม่มีโปรแล้วจ้า
สวยมากสวยมากอุ้ยมาอีกแล้ว เนี่ยกักคอมาอีกแล้ว
ใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้โหกะทอ
มันอยู่ข้างในอ่ะ
นี่สามมิติสวยมาก ดู
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮาโลวีน
ฮาโลวีนฮาโลวีน
ฮาโลวีน สวยมาก ให้พี่ก่อนครับผม
นี่กักคอ โอ้ยจะโชว์ตัวไหนอะไม่แขวนไม่มีโชว์ไม่พอแล้ว ไม่แขวนไม่พอ ไม่แขวนไม่พอจ้ะ ไม่แขวนไม่พอจ้ะ อ่ะ กักน่ารักมากกักคอน่ารักมาก
ไม่แขวนไม่พอเก็บไว้ก่อน
ไม่แขวนไม่พอใส่เยอะก็ไม่ได้ไม่สวยลูกค้า
ใส่กักพอแล้ว
สวยจริงนะสวยจริงกระทิงแดง นี่เปลี่ยนหน้าได้ ไล่เปลี่ยนเป็นหน้าสีแดงได้นะคะคนนี้ คนไหนแบบ อารมณ์ไหนก็เปลี่ยนเป็นหน้านั้นเห็นไหมเปลี่ยนได้
ชอบสีนี้สวยจัง
ไม่ใช่ละ
ได้ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณ100นะคะกระสอบหนึ่งประมาณ100ตัวนะ
เปลี่ยนบ่อยเลยเกิน อันนี้สวยมากอ่ะชอบ
มาอีกแล้วเดทมาอีกแล้ว นี่เดทป้ายพวงด้วยนะคะเมื่อกี้มีซันตี้ด้วยใช่ไหมอันนี้เป็นเอล เป็นเดทแบบเอล น่ารักมากเป็นของผู้ใหญ่นะคะพี่ไม่ใช่ของเด็กเนาะเดี๋ยวลูกค้าบางคนก็สงสัยกระสอบอะไรกระสอบผู้ใหญ่นะคะ
สวย
ใหม่มากโอ้โห นี่มีเม็ดด้วยเห็นไหมเห็นไหม นี่ไอเสียงกระดิ่งจากตรงไหน
ค่าส่งเท่าไหร่คะ
อ่ะสู้สู้สู้
ค่าส่งประมาณ200ค่ะลูกค้าลูกรีวิวส่งฟรีโอ๊ยตายแล้วไม่มีใครเอาลูกรีวิวได้ไงเนี้ยใหม่มากสีดำให้ดูยังขุยขนไม่มีเลย
สู้ โอ้ โอ้
ใช่ปะ
ใช่
เนี่ยลูกค้า
ต้องใช่โอ้ ทอโอ
อะไรวะเนี่ย
้ทอ
ไม่ใช่
ทอ นี่ อ้าวไม่ใช่ ทอเลยพี่
ทอน้องหมี
น่ารักน่ารักมากดูดิกะเยอะมาก
เนี่ยเดี๋ยวหนูสอนดูลูกค้าดูบางคนถามงานทอคืออะไรคะเนี่ยงานทอจะเป็นอย่างนี้ที่ไม่ใช่งานปักได้ข้างในมันจะยุ่งยุ่งอย่างเงี้ยนะคะ
สวยมากกะเยอะมากนะ
แล้วคือถ้าคนเล่นอ่ะก็คือทำราคาได้เยอะ
กะคาบุกิเยอะมาก ดูดิ โอ้โหนี่
นี่อันนี้ทอทั้งตัว ทอทั้งตัวนะคะงาน rare item คือตัวนี้เลย
วินเทจ
แบบนี้เลย
นี่กะอีกแล้วกะอีกแล้ว
นะก็จะมี detail เล็กๆน้อยๆมี story เรื่องเล่าต่างๆนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะแบบทำราคาแต่น้องน่ารักมากน้องสวยคือน้องใหม่
เอากะ เอาตัวนี้
น้องใหม่มากไม่รู้จะโชว์ตัวไหนเนี่ย จะโชว์ตัวไหนก่อนละทีนี้ มันสวยไปหมดเลยสู
อันนี้ส่วนนี้ดิ
ฮะ
อันนี้ส่วนนี้
คืออะไรมันสวยไปหมดเลยอ่ะ
พอ
โชว์ไม่ถูกเลยอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่ว่า
ดูดิ
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ
แล้วตอนนี้ สวยมากโอ้โหนี่อ่ะธรรมดาหนึ่งตัว
สวยสวยสวยจริง แถมเขาแถม
เพิ่งจะเห็นธรรมดาเนี่ยธรรมดาที่คนอื่นก็ว่าไม่ธรรมดานะ โอ้นานด้วยนะธรรมดา ลูกค้ามันน่ารักมากเลยนะนี่
นี่ดูสวยมาก อันนี้เก็บไว้ปิดท้าย
กักนะคะกัก
นี่อย่ายุ่งของผม
<laughs> โอ้ยมีจองด้วย
นี่สวยมาก
สวยมาก
แต่ใหม่นะพี่ใหม่
ใช่ผ้าใหม่โสภาพิสูจน์กลิ่นแล้วผ้าหอมมาก
อ๋อ
ผ้าหอมมากใครเอาบอกนะลูกค้า
พี่เบิร์ดดมเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันอันนี้ขึ้นจมูกเข้าจมูก
หมดยัง
โอ้โหน่ารักมาก
เฮ้ยกักยังน่ารักเลยดูลูกค้า
สู นี่สูโอ้โห
เฮ้ย
ทองทั้งตัว
น่ารักไปหมดเลยดูดิลูกค้าสีน้ำตาล เห็นไหม คละไซส์นะคะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดเลยนะ งานทออย่างเยอะนะคะป้ายนี้
สวยค่ะ เอาออกก่อนสวย
ไปดูที่เรากันงานทอเยอะมากเลยไม่น่าเชื่อเป็นป้ายที่ไม่เค
ไม่เคยเปิดไม่เคยเจอ
ยเปิดมาก่อนเลยนะคะ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเปิดเพราะว่ามันมีน้อยเปิดไปงั้นแหละเพราะว่ามันอยู่ข้างหน้ามันมาเมื่อวันก่อน นะคะงานทอเยอะมากงานทอที่เป็นทอแบบทั้งตัวน้องหมี นี่คืองานทอที่เราเอามาแขวนนะหนูมีแค่แบบหนึ่งสองตัวแต่จะบอกว่างานทอมีเยอะมากหนูจะบอกเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เรียกงานทอนะคะ
เนี่ยใช่ คอยโชว์
นี้เรียกงานสามมิติเนาะ
<laughs> บิดละบิดตัวหนึ่งละ
นี่ก็ทอเหมือนกันลูกค้าทอมากทอน้อยก็คือทอ น้องน่ารักมากๆเลยแล้วคือ
โอ้ กะเยอะมากกะนี่เยอะมาก
เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ใหม่มากเนี่ยอย่างนี้ก็ทอลูกค้าเห็นไหม
อ๋อทั้งตัว
น้องทอน้องหมีอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ
ใช่
ประมาณ100ตัวนะคะลูกค้าส่วนจำนวนเนี่ยเป๊ะๆลูกค้าสามารถนับในไลฟ์ได้เลยหนูจะกะคร่าวๆว่าประมาณ100นะคะ
มันเกินอยู่แล้วเพราะมันกะเยอะ
มากน้อยขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าด้วยนะคะแต่ละกระสอบน้ำหนักไม่เขาเรียกว่า
ใช่ ถั่วต้มถั่วต้ม
จำนวนจะไม่เท่ากันนะคะน้ำหนักเท่ากันเนาะ
ถั่วต้มโอ้ยสวยมาก
สวยมาก ดูดิ
ดูดิ
เนี่ยอันนี้ก็ทอเหมือนกันนะคะถ้าทอข้างในมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยยุ่งๆอันนี้คือด้านหลัง
นี่หลังก็สวย ตามมาจริง
เห็นไหม
น่ารัก
เนี่ย
อันนี้ก็น่ารัก
นี่ซาร่าอันนี้ขอบซาร่า
นี่
น้อยแต่มาก
อันนี้ก็ลา
สวยมากลูกค้าสวยมากอันนี้คือผ้าใหม่เลยค่ะเนี่ยเรื่องราวสตอรี่
โอ้โห นี่ก็สวย สวยจริงครับพี่
อีลุงตุงนางสวยจริงสวยมากนะ
นี่ของจริงของจริงครับผม
ใครรับบอกได้เลยนี่น้องเป็ดคู่น้องเป็ดใส่แล้วเฮงใส่แล้วรวยน้องเป็ดเนี่ยคู่หง
หงหง
ต้องเอาค่ะขายได้ราคาค่ะคู่หงนี่น้องหมี
หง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  ไฟอยู่ไหนไฟอยู่ไหน
น้องหมีเต็มตัวก็มีน้องหมีตัวนี้ด้วย
ไฟอยู่นี่
ชอบเอาไปนะคะ
ไฟอยู่นี่
ป้ายพี่โต้งป้ายอยู่ข้างหลังบอกค่ะใครเอาบอกนะคะใครเอาบอก
โอ้โหไม่ได้ไม่เอาเนี่ยเสียดายเลยอะ
ไม่เอาเสียดายมากขอบคุณมากเลยค่ะ ป้ายเหี่ยว